สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ID ที่ 084 นะครับยศ 1 ดาวน้ำเงินนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ พิเศษเลยนะฮะตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าตัวนี้มีปืนคู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะ ชนะ 17,000นะครับ แพ้ 15,000 VR 53% QS 1.3 Mission 900 นะครับ ความแม่น 13% สวาย 46% Headshot 11,000 โอเค ก็มาดูในส่วนของของแต่งตัวนะครับ มีหลายเซตเลยนะ ตอนนี้ที่ใส่อยู่นะครับ จะมีเป็นเซตมังกรนะครับ เหลือ 5 วัน จะมีเซตคริสต์มาสอีก 5 วันนะครับ มีเซตเสือขาวให้อีก 14 วันนะครับ ก็ 2 อาทิตย์เลยนะ ก็ชุดนี้จะเหลือประมาณ 15 วันนะครับ ที่แต่งอยู่ตอนนี้นะครับ วิ่งไว 2.3 ไม่ได้ใส่กางเกง อ๋อกางเกงใส่แล้วนะครับ มันขาดอะไรไปวะเนี่ย อ๋อ ขาดดูมนะครับ ไม่ได้ใส่ดูมนะ ถ้าใส่ดูมก็จะเป็น 2.5 นะครับ มาดูอาวุธกันต่อนะครับ กระบอกแรกก็เป็น M ดำนะครับ Phoenix PSG1 นะครับ บวก 10 Pro M4 นะครับ บวก 1 Pro PSG1 นะครับ Pro AK นะครับ ก็ตระกูลเลือดนี่ครบเลยนะครับ 3 กระบอกดากูนอฟนะครับ M เงิน บวก 8 C M เงินนะครับ เป็นเอฟเฟกไฟนะครับ R93 นะครับ PSG ลายงูนะสไนดำนะครับ AK กุหลาบ เทพ M4 บวก 8 นะครับ มี AK เงิน 4,000 ให้ด้วยนะ สกูบวก 2 M4 นะครับ Content FN นะครับ Predator AK ของยศ 1 ดาว Phantom FN นะครับรายนี้ก็หายากนะสำหรับปืนนี้ Red UC นะครับ Devil UC นะครับ มีแท็ก 50 ให้ด้วยนะ เป็นลายคาโม่นะครับ นี่ปืนคู่นะครับถึงแล้ว ราคาปืนคู่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่น่าจะหลายร้อยอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะ มาดูปืนพกนะครับ ปืนพกก็จะมีพกทองนะครับ ลูกโม่ M945C นะครับ Viper M945C นะครับพกคู่เงินของยศ 3 ดอกนะ Moon Rabbit Beretta นะครับ ลูกซอง สเปรดนะฮะมีขวานให้ถึงขวานเงินนะครับ แล้วก็ถ้วยเงินนะครับ มีระเบิดให้ทั้งหมด 4-5 ชุดนะประมาณ 4 ประมาณ 5 ชุดนะครับ SP เหลือให้170,000นะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะ DE เหลือ 450 นะครับ ในส่วนของเกมไอเทมนะครับ เปลี่ยนอาวุธเร็วนะครับ เหลือ 16 วันนะ อย่างอื่นก็เหลือ 1 วันไม่นับละกันนะครับ มี speed package ให้นะครับ 30 วัน นะครับ ก็ 1 เดือนเลยนะสำหรับ speed package นะครับ แล้วก็มีเซตเสือขาวให้อีก 5 เดือนนะครับ เซตมังกร 7 วัน แล้วก็จะเป็นแกะนะครับ เซตแกะอีก 7 วันนะครับ โอเคก็ตามนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ID ที่ 084 นะครับ ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทาง Facebook นะครับ Line ID เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ดูได้จาก มุมซ้ายบนหน้าจอได้เลยนะครับ ก็สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ จุดเด่นตัวนี้นะครับ ของพร้อมเล่นไอเทมพร้อมเล่นนะครับ มีปืนคู่ให้นะครับ มีเซตเหลือให้อีก 5 เดือนประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ ID ที่ 084 นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคาที่ 1,500 บาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย